สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการสถานีประกันสังคมนะคะที่จะมาพบกับคุณผู้ชมนะคะโดยเฉพาะผู้ประกันตน10 กว่าล้านคนทั่วประเทศค่ะในเวลา 10 นาฬิกาจนถึง 11 นาฬิกาโดยประมาณนะคะที่นี่สถานีข่าว rawangpaiนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราปรับบรรยากาศห้องส่งของเราค่ะมานั่งโซฟาสบายๆนะคะเพราะว่าวันนี้เราจะ ขออภัยค่ะเราจะพูดคุยกันนะคะในเรื่องของความสุขค่ะเป็นเรื่องของโครงการหนึ่งที่น่าสนใจโครงการที่จะนำมาซึ่งความสุขนะคะนั่นก็คืองานประกันสุขกับประกันสังคมมาตรา 40 นั่นเองนะคะส่วนรายละเอียดของงานจะเป็นอย่างไรวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องที่มาที่ไปแล้วก็รวมไปถึงความสำคัญของการเป็นผู้ประกันตนนะคะและแน่นอนค่ะว่าในทุกๆวันนะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่จากสำนักงานประกันสังคมเข้ามาตอบปัญหาเกี่ยวกับสิทธิของผู้ประกันตนนะคะก็เชิญโทรศัพท์สอบถามเข้ามาได้ค่ะในช่วงครึ่งแรกของรายการนั้นฝากคำถามกันไว้ก่อนนะคะที่ 023383834-6 นะคะส่วนครึ่งหลังของรายการเดี๋ยวเราจะมาตอบกันที่หน้าไมค์หน้าจอนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันดำเนินรายการร่วมกับคุณเฉลียวคงตุกนะคะส่วนวิทยากรของเราค่ะขอต้อนรับนะคะคุณดุษฎีอมรานุรักษ์ท่านรองเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมค่ะสวัสดีค่ะท่านรองค่ะ
ครับสวัสดีครับท่านรองครับสวัสดีครับสวัสดีครับฮะก็วันนี้ปรับมานั่งคุยกันในรูปแบบของ
ค่ะ
สบายๆหน่อยนะฮะเพราะว่าเราอยากจะคุยกันแบบมีความสุข
ใช่ วันนี้คุยกัน ใช่ค่ะ แล้วก็เชื่อว่ามีความสุขกับหลายๆคนด้วยนะคะและถ้าใครจะมาเป็นผู้ประกันตนโอ้ต้องยิ่งมีความสุขแน่นอนนะคะ
ครับ ครับ นะก็จริงๆเนี่ยเป้าหมายเราอยากจะให้คนไทยทั้งหมดเนี่ยอยู่ในระบบประกันสุขภาพทั้งหมดนะฮะไม่ว่าจะประกันอยู่กับระบบไหนก็แล้วแต่นะฮะระบบไหนก็แล้วแต่ให้
อะไรก็ตามแต่
มีหลักประกันในชีวิตว่างั้นเถอะนะฮะ
เหมือนกับที่เมืองนอกเวลาเขามีเหตุเพศภัยเลยนะคะท่านรองเขาพร้อมปิดบ้านเลยเขามีประกันทรัพย์สินมีประกันสุขภาพมีทุกอย่างนะคะคนไทยเองถ้าได้แบบนั้นก็ดีโดยเฉพาะประกันสังคมค้ำประกันโดยรัฐว่ากันอย่างนั้นก็ได้
ครับ ครับ ครับใช่ฮะ
นะคะ
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดพรุ่งนี้ทางสำนักงานประกันสังคมจะมีกิจกรรมพิเศษก็แล้วกันนะฮะเรียกว่ากิจกรรมพิเศษเรียกโครงการนี้ว่าโครงการประกันสุขกับประกันสังคมนะฮะ
ค่ะ ค่ะนะคะก็ต้องเรียนถามท่านที่อยู่ตรงกลางนี่ไหมคะท่านรองนะคะที่มา
ครับ ครับ
ค่ะ
ที่ไปโครงการนี้ยังไงคะ
ค่ะก็จริงๆอยากจะเล่าถึงที่ไปที่มาของโครงการในทันทีแต่ว่าอยากจะพูดถึงสิ่งที่ ท่านพิธีกรได้พูดไว้เมื่อ
ครับ
ค่ะ
กี้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าประเทศเราเนี่ยมีระบบประกันสังคม
ค่ะ
แบบทั่วหน้าคือหมายความว่าประชาชนทั้งประเทศเข้าสู่ระบบประกันสังคมได้อันนี้เป็น
ครับ
สิ่งที่เป้าหมายหลักที่เราอยากจะให้เป็น แต่อย่างไรก็ตามในเบื้องต้น
ค่ะ
ทางรัฐบาลเองนะคะก็บอกว่าทำสิทธิประโยชน์ให้ดีที่สุด
อืม
เพื่อให้ประชาชนติดใจ
อืม
คราวนี้ก็ต้องย้อนมานิดนึงเพราะว่าท่านพิธีกรผู้น่ารักก็บอกไว้แล้วว่า
ขอบคุณค่ะ
เรามีมาตรา33เป็นผู้ประกันตนที่อยู่ในระบบที่มีนายจ้าง
ครับ
ค่ะ
20 กว่าปีผ่านมาแล้ว กลุ่มนี้เขาเรียกกันมาตรา33หลายคนไม่เข้าใจว่างงเอ๊ะแล้วมาตรา33คืออะไร
ค่ะ
ก็คือลูกจ้างที่มีนายจ้าง
ค่ะ
ตามระบบ ตามพรบประกันสังคม
ค่ะ
มีภาษาพูดที่ง่ายๆไหมฮะ
ภาษาพูดที่ง่ายคือถ้าลูกจ้างคนนี้มีนายจ้างอยู่คุณเป็นผู้ประกันตนมาตรา
ครับ
33ตามกฎหมายประกันสังคมวันใดที่ ออกจากนายจ้างและ ผันตัวเองมาอยู่เฉยๆแต่ติดใจอยากอยู่กับกองทุนประกันสังคมของเราต่อไปเพราะว่าสิทธิประโยชน์ดี
อืม ครับ
คุณก็สมัครเข้ามาใหม่
อืม
ตอนนี้เปลี่ยนชื่อจากมาตรา33เป็นผู้ประกันตนมาตรา 39สองกลุ่มนี้อยู่กับเรา22
อืม
ปีแล้ว
ครับ
มีหลายอย่างที่เขา ไม่ยอมหลุดจากเราไปว่าเราก็โอเคนะระบบประกันสังคมดีใช่ไหมคะ
ยังมีแฟนคลับอยู่
แต่ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่รัฐบาลเห็นว่า ให้เขามีสิทธิ์ในระบบประกันสังคมด้วยจะดีที่สุดเพราะว่าเป็นเรื่องของคุณภาพชีวิต
ครับ
ก็คือกลุ่มที่ทำอาชีพอิสระ
ค่ะ
อืม
ก็ได้ชื่อใหม่อีกชื่อแล้ว
ค่ะ
คือผู้ประกันตนตามมาตรา
ครับ
40 ซึ่งเราก็ทำมาได้ระยะหนึ่ง
ค่ะ
ปีที่แล้วรัฐบาลบอกไว้ว่า หาสมาชิกให้ได้ 1,200,000 คน
ค่ะ
อืม
โอ้เราทำได้
อืมทะลุเป้าด้วย
ดีใจมากทะลุเป้า
ค่ะ
เป้าใหม่มาแล้วค่ะ
ครับ
ค่ะ
2,556 รัฐบาลบอกขออีกสัก 200,000 คน
อืม
เป็น 1,400,000 คนรวมของเก่าด้วย
ค่ะ
นี่ก็คือที่มาที่เราจะต้องมีการประชาสัมพันธ์
ครับ อืม
ให้ประชาชนทั้งประเทศได้รู้ว่าระบบประกันสังคมนี้เปิดโอกาสให้ทุกท่านแล้วนะคะ
อืม
ก็เลยสิ่งหนึ่งที่จะทำให้โครงการนี้สำเร็จได้เราก็จัดให้มีงาน
ค่ะ
ประชาสัมพันธ์ชื่อว่าประกันสุขกับประกันสังคมซึ่งจะจัดขึ้นในวันพรุ่งนี้
อืม
ค่ะ
ครับ
แต่พูดถึงนี่ก็เบื้องต้นสตาร์ทดีนะคะเพราะเมื่อวานเราคุยกันว่ามาตรา40มี1,200,000กับอีก
เบื้องต้นค่ะ
40,000 กว่าคนละ
ครับใช่ฮะ
โอ้โหเหลืออีก 160,000จิ๊บจิ๊บ
พรุ่งนี้อยากได้เยอะๆเลยค่ะอยากเชิญชวนประชาชนมาร่วมงานกับเรา
อืม
ค่ะ
อืม
ค่ะ
นะคะ
กิจกรรมที่จะมีพรุ่งนี้มีอะไรยังไงบ้างครับ
เบื้องต้นนะคะสถานที่จัดก่อน
อืม
เราจัดกันที่สำนักงานใหญ่ของเราที่สำนักงานประกันสังคมซึ่งสำนักงานอยู่ใกล้กับกระทรวงสาธารณสุข
ค่ะ
ครับ
นะคะก็เชิญชวนประชาชนทุกท่านไปได้
ค่ะ
อืม
ในงานเนี่ยท่านรัฐมนตรีพเดิมชัยสะสมทรัพย์มาเป็นประธานในพิธีสิ่งที่เราอยากจะประชาสัมพันธ์ให้เห็นได้โดยเด่นชัดเราอยากโชว์
ค่ะ
ว่าผู้ประกันตนมาตรา 40 ผู้ประกอบอาชีพอิสระที่เราว่าเนี่ยนะคะคนแรกของเราใคร
อืม
อ๋อ
โอ้น่าตื่นเต้น
ค่ะ
เขาอยู่กับเรามาตั้งแต่คนที่หนึ่งเลย
คนแรกคือ ปี 2545 ที่เริ่ม
2546ค่ะที่มาเป็นสมาชิก
46 เป็น10 ปีแล้ว
เป็นสมาชิก
กับเราคนแรกเลย
ครับ
จากวันนั้นถึงวันนี้ยังเป็นอยู่และจ่ายเงินสมทบสม่ำเสมอไม่เคยพลาดเลยต่อเนื่อง
ต่อเนื่อง ต่อเนื่องไม่มีฟันหลอนะฮะ
ไม่ฟันหลอเลย อันนี้น่าสนใจแล้วเราก็ภาคภูมิใจ
ครับ อืม
ก็ท่านจะมาด้วย
ครับ
ทำไมเราถึงใช้คำว่าท่าน
ค่ะ
อืม
ท่านเป็นพระค่ะ
อ๋อ
เป็นพระซึ่งเป็นความตื่นเต้นแล้วก็เราก็ภูมิใจ
อันนี้ประกันตนตั้งแต่วันแรกนี่เป็นพระอยู่แล้ว
ท่าน เป็นพระค่ะ
อ๋อ
แล้วก็อยู่ที่จังหวัดชลบุรี
ค่ะ
อืม
ท่านรับนิมนต์ที่จะมาให้ในวันพรุ่งนี้เรียนเชิญท่านไปร่วมงานและท่านลองได้สนทนากับ
อืม
พระองค์
ครับ
กับพระองค์นี้ดูนะฮะว่าทำไมถึงอยู่กับเรา
อืม
ค่ะ
อันนี้ก็น่าชื่นชม นี้แค่นั้นก็ไม่พอเราคิดว่าเมื่อเรามีเป้า1,200,000เพราะนั้นคนที่เป็นสมาชิกกับเราคนที่1,200,000
ค่ะ
อืม
ก็น่าสนใจ
ค่ะ
ครับ
ก็เป็นแม่ค้าอยู่ที่จังหวัดหนองคายพรุ่งนี้มาด้วย
อืม โอ้
นะคะก็จะมอบวุฒิบัตรมอบเกียรติบัตรให้แล้วก็มีรางวัลให้ของขวัญให้นิดหน่อย
อืม
เพื่อเป็นความประทับใจ
ค่ะ
ต่อกัน งานนี้เนี่ยมี ดารามาร่วมงานคุณแพนเค้ก
ครับ
จะมาสมัครเป็นมาตรา 40 กับเราในวันพรุ่งนี้
อืม
ก็เลยคิดว่าคนที่จะรับสมัคร
ค่ะ
คุณแพนเค้กที่เหมาะสมที่สุด
อืม
น่าจะเป็นท่านรัฐมนตรีพเดิมชัยสะสมทรัพย์
โอ้โหมารับเอกสารด้วยตัวเอง
ก็จะเป็น เจ้าหน้าที่ของประกันสังคมนะฮะที่จะเป็นคนรับสมัครคุณแพนเค้ก
อืม ดารานี่ถือเป็นอาชีพอิสระ
อิสระ
ค่ะ
เข้าได้หมดเลยนะฮะเชิญชวนท่านดาราที่อยู่ในหน้าจอทีวีทุกที่เลยค่ะ
ค่ะ
โครงการประกันสังคมเป็นเรื่องที่ดีท่านมาเป็นสมาชิกกับเรา มา PR ให้เราได้ด้วยยิ่งดีใหญ่นะ ยังมีหลายคนฮะถ้าตามโบชัวจะเห็นนะฮะว่าดารามาเยอะ
ก็ผมเนี่ยเมื่อวานผมพูดไว้แล้วว่ามี นักร้องที่เป็นขวัญใจผมอยู่เนี่ยจริงๆก็อยากจะไปดูด้วยพรุ่งนี้
เรียนเชิญนะฮะเรียนเชิญได้เลย
อ่า <laughs> คุณไทยธนาวุฒิ แต่ว่าคุณมิกกี้อาจจะไม่ชอบไทยธนาวุฒิหรือเปล่า
ทำไมชอบ
เหรอ
ใช่เลยไง
ใช่เลย
แล้วยังชอบใครอีกไหมฮะมีหลายคนนะ
เยอะค่ะเยอะค่ะ
อืม
คุณเขาทรายมานะฮะ
คุณเขาทรายคุณตั๊กสิริพรนี่ก็ร้องเพลงเพราะนะคะแม้ว่าจะผันตัวเองมาเป็นดาราศิลปินตลกแล้วนะคะแล้วก็คุณตู้ดิเรก
อืม อืม
อันนี้สมัยก่อนเบรกแดน
อ๋อ
ต้องไปดูนะ
ถ้าบอกแล้วอันไหนนะมือไป
ดาราไม่มีกระดูก
อ่า
ละมือไปละ
นะ
เขามือก็จะไปพร้อมกับขาไง
ตัวเขาไม่มี
แล้วก็จะมีซีดีเพลงก็จะติดเสื้อเขาสมัยก่อนนะคะหลาย
อ่า ฮะ
มีถามตอบรางวัลชิงรางวัลมากมายนะฮะเรา
ท่านเลย ค่ะ
อืม
จะจัดรางวัลไว้ให้กับ ผู้ที่สนใจไปในงานอยากให้ไปร่วมงานกับเรา
อืม
ค่ะ
ทุกคนก็จะมีอะไรติดไม้ติดมือกลับรวมทั้ง พร้อมที่จะสมัครเป็นมาตรา 40 กับเราเราก็ยินดีรับในวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะ
ครับ
เอกสารประจำตัวก็มีแค่บัตรประชาชนใบเดียว
พร้อมเงินอีกนิดหน่อย
ค่ะก็เงินเดือนแรก
นะ
100หรือ100
100 หรือ 150 แล้วแต่
150
ค่ะ
ก็ไม่มาก
ครับ
ค่ะ
เป็นได้นะเพราะนั้นก็จะมีชมรมแท็กซี่ก็มาร่วมงานกับเราเยอะรถตุ๊กๆก็มามากมายแล้วก็มอเตอร์ไซค์ก็มา
ค่ะ อ๋อ
ครับ
อยากให้เห็นภาพว่าผู้ประกอบอาชีพอิสระเนี่ยมีหลายรูปแบบ
ครับ
มาได้หมดเลยค่ะ
ก็คือพ่อค้าแม่ค้าเกษตรกร
มาพรุ่งนี้ก็มาค่ะ
ช่างเสริมสวยคืออะไรก็ตามแต่ที่ไม่ได้อยู่ในรูปของบริษัท